อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ หักมุม สื่อผู้ดีเผยเอ็มบัปเป้พร้อมย้ายร่วมทัพอาร์เซนอลตามรอยไอดอล อินดิเพนเดนต์สื่อจากอังกฤษรายงานว่าคิเลียนเอ็มบัปเป้กองหน้าจากปารีสแซงต์แชร์แมงพร้อมย้ายร่วมทีมอาร์เซนอลตามรอยไอดอลอย่างเทอร์รี่ อองรี หัวหอกวัย ยี่สิบห้า กำลังจะหมดสัญญากับแปแชร์ในซัมเมอร์นี้ และตกเป็นข่าวอย่างหนักว่าจะย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริด อย่างไรก็ตาม นักเตะและเอเย่นต์ของเขาไม่พอใจกับข้อเสนอปัจจุบันของมาดริด เพราะงั้นยังการันตีไม่ได้ว่าเขาจะย้ายไปถิ่นซานติอาโกเบอร์นาเบว ยักษ์ใหญ่ในลาลิก้ายังคงเจรจากับเอ็มบัปเป้อย่างต่อเนื่อง แต่ไม่สามารถบรรลุข้อตกลงเรื่องค่าจ้างได้ แปแชร์เองก็ยื่นข้อเสนอฉบับใหม่ให้กับเอ็มบัปเป้ หากเขายังอยากอยู่ค้าแข้งในปารีสต่อไป แต่พวกเขายอมรับแล้วว่านักเตะเลือกย้ายหลังจบฤดูกาล จากรายงานล่าสุดระบุว่าเอ็มบัปเป้เปิดกว้างย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอล เพราะเขามองว่ามันเป็นเรื่องที่น่าดึงดูดที่จะได้เดินตามรอยของอองรีตำนานร่วมชาติที่เป็นไอดอล อย่างไรก็ตามอาร์เซนอลไม่ต้องการทำลายโครงสร้างค่าเหนื่อยของสโมสร เพื่อเซ็นสัญญากับเอ็มบัปเป้ ดังนั้นเขาจะต้องลดค่าจ้างลงมาก่อนจะย้ายมายังถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียม อาร์เซนอลเป็นหนึ่งในสโมสรที่พยายามเซ็นสัญญากับเอ็มบัปเป้มาจากโมนาโกในปี สองพันสิบหก ก่อนเขาเลือกย้ายซบแปแชร์แทนในเวลาต่อมา อัปเดตอาการบาดเจ็บเอมิล สมิธโรก่อนเกมอาร์เซนอลพบเบอร์สลีย์ เชื่อว่าการบาดเจ็บของเอมิล สมิธโรไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่กังวล และน่าจะพร้อมเป็นตัวเลือกในนัดต่อไปของอาร์เซนอลสุดสัปดาห์นี้ อาร์เซนอลมีโอกาสขึ้นจ่าฝูงชั่วคราวของพรีเมียร์ลีกในวันเสาร์นี้ เมื่อต้องออกไปเยือนเบอร์สลีย์หลังเพิ่งบุกถล่มเวสต์แฮมยูไนเต็ดมา หกศูนย์ อาร์เซนอลขาดแข้งหลายคนในเกมที่ลอนดอนสเตเดียมเนื่องจากปัญหาการบาดเจ็บ และก็ปัญหาความฟิต ซึ่งรวมไปถึงกาเบรียล เคซุส จอร์จินโญ่ และอเล็กซานเดอร์ ซิเซนโก สมิธโรเพิ่งหายเจ็บอาการเจ็บเข่าได้ไม่นาน แต่อาร์เตต้าก็เปิดเผยว่ากองกลางตัวรุกรายนี้ข้อเท้าพลิกจากการฝึกซ้อม นำไปสู่ความกังวลว่าเขาอาจจะต้องพักรักษาตัวเพิ่มอีก ว่ากันว่าเขาได้รับบาดเจ็บขณะพยายามกระโดดข้ามจากการสไลด์ของเพื่อนร่วมทีมระหว่างการฝึกซ้อม และข้อเท้าลงผิดจังหวะ ดาวเตะวัย ยี่สิบสาม มีรอยช้ำและบวมอยู่บ้าง ว่ากันว่าอาการบาดเจ็บไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น และใกล้จะกลับมาฟิตอีกครั้ง ปัจจุบันอาร์เซนอลรั้งอันดับสามในพรีเมียร์ลีก ตามหลังจ่าฝูงลิเวอร์พูลสองแต้มเท่านั้น และเท่ากับแมนซิตี้ แต่ประตูได้เสียเป็นรองและแข่งมากกว่าหนึ่งนัด โรมาโน่เผย อาร์เซนอลและลิเวอร์พูลสนคว้าตัวแนวรุกวูฟแฮมป์ตันมาร่วมทีม ฟาบริซิโอ โรมาโน่ นักข่าวฟุตบอลชื่อดังชาวอิตาลีออกมาเปิดเผยว่า อาร์เซนอลและลิเวอร์พูล สองยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าเปโดรเนโต้ปีกทีมชาติโปรตุเกสของวูฟแฮมป์ตันไปเสริมทัพ ผมแน่ใจเพียงแต่ว่าเปโดรเนโต้ของวูฟแฮมป์ตันจะอยู่ในลิสต์ของหลายสโมสรในเดือนมิถุนายนนี้ ไม่ใช่แค่อาร์เซนอลและลิเวอร์พูลเท่านั้น แต่ค่าตัวของเขายังไม่ชัดเจน และวูฟแฮมป์ตันก็ยังไม่ระบุเรื่องราคาที่แน่นอน นอกจากนี้ยังไม่มีใครเป็นตัวเต็งในการไล่ล่าลายเซ็นของเขา สิ่งต่างๆจะเป็นรูปธรรมและชัดเจนขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาถึงมิถุนา ซีซั่นนี้ตัวรุกวัย ยี่สิบสาม ซึ่งมีดีกรีติดทีมชาติโปรตุเกสมาแล้ว แปด เกม สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับวูฟแฮมป์ตัน โดยลงเล่นไปรวมทั่วรายการ สิบแปด นัดซัดไป สาม ประตู พร้อมกับก้าวขึ้นมาเป็นคีย์แมนของทัพหมาป่าอย่างเต็มตัว สำหรับเนโต้ยังมีสัญญายาวกับวูฟถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด มีค่าตัวประมาณ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ อาร์เซนอลใกล้ปิดดีลปล่อยมาควินยอสกลับบ้านเกิด อาร์เซนอลใกล้บรรลุข้อตกลงกับฟูมิเนนเซ่ สโมสรดังในลีกบราซิลกับการปล่อยมาควินยอส ปีกตะรุ่บราซิเลียนกลับไปเล่นในบ้านเกิดจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้ในลีกบราซิล มาควินยอสและน้องตกลงยกเลิกสัญญาร่วมกัน หลังจากที่เขาไม่ได้รับโอกาสลงเล่นมากนักในช่วงครึ่งแรกของฤดูกาล พร้อมกับการที่เขาถูกเรียกติดทีมชาติลงเล่นในทัวร์นาเมนต์ปรีโอลิมปิกในเดือนมกราคมที่ผ่านมา และเพิ่งจะสิ้นสุดการลงเล่นเมื่อวานนี้ ซึ่งบราซิลตกรอบคัดเลือกในเกมสุดท้าย พ่ายต่ออาร์เจนตินา หนึ่งศูนย์ ทำให้พวกเขาไม่ได้ลงเล่นรอบสุดท้ายที่ปารีสกลางปีนี้